ส้มผักเสี้ยนแม่บัวผันคุ้มวัดธัญวาส
แนวกินสารคาม
เมนูธรรมดาธรรมดาดูทำได้ง่าย แต่เห็นอย่างนี้แม่บัวผันบอกเราว่า ทุกวันนี้เริ่มหาทานยากแล้ว ส่วนใหญ่ที่วางขายจะทำแต่ส้มผักกาด ส้มต้นหอม แต่ส้มผักเสี้ยนนี่ไม่ค่อยเห็นแล้ว แม่เริ่มต้นจากการคัดเฉพาะยอดอ่อนของผักเสี้ยนเท่านั้น ไม่เอาต้นแก่เลย มาใส่เกลือ แล้วออกแรงคั้น ขยำขยำเพื่อให้กลิ่นและรสชาติที่เหม็นเขียวออกไปจากผักเสี้ยนให้มากที่สุด ระหว่างนั้นแม่ได้เตรียมข้าวสารที่เป็นข้าวเหนียวมาแช่น้ำรอ ให้ข้าวนุ่มก็ถือว่าน้ำแช่นั้นใช้ได้ เมื่อผักเสี้ยนพร้อมแล้ว แม่บัวผันก็จะปรุงรสด้วยการใส่เกลือ และชูรสเพิ่มความนัวนัวเล็กน้อย และเคล้าผักแบบยงยงให้ทั่ว ตบท้ายด้วยการเทน้ำแช่ข้าวเหนียวลงไป พอให้ท่วมผัก เป็นอันเสร็จพิธีการทำผักดองแบบอีสานง่ายๆ เอาไว้กินแนมกับป่น แจ่ว ถือเป็นอาหารช่วยย่อยได้ดีทีเดียว